อ้าว มา เริ่มต้นด้วยวิวทุ่งนา นี่แหละ มีต้นไม้ มีมะละกอ ทุ่งนา อ่า อันนี้คือ น้องวัวนะฮะ น้องของวัว ที่มันออกมาทีหลัง ที่ลูกวัวมันคลอด แล้วก็มันจะออกมาทีหลัง <laughs> เขาเรียกเลยเรียกว่าน้องวัวนะฮะ หรือเรียกอีกว่าลกวัว ถ้วยเล็กแค่นี้นี่ แค่ นี้นี่แพงนะเนี่ย ร้อยห้าสิบบาท <laughs> เอาโอเค เห็นเขาใส่ถุงไว้ว่าจะได้เยอะที่ได้ นี่น้ำมันเยอะ <laughs> เราก็ เริ่มขั้นตอนกันเลย นะฮะ เราเทน้ำซุปมันลงไปนี่เลย เทน้ำซุปมันลงไป จากนั้นก็ก่อไฟ ก่อไฟ นะฮะ แล้วก็ ปิด ไอ้ไม่ใช่ ก่อไฟเสร็จใช่ไหมฮะ ก่อไฟเสร็จก็ ตะไคร้ ตะ อ่า ใบมะกรูด กระเทียม พริก ตามลงไปเลย ปาบอย่างนี้ แล้วก็ ปิดฝา รอให้มันเดือด อ้าว นะฮะ พอ เนี่ย น้ำเดือดแล้วเนี่ยนะฮะ น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ อ่า น้องเมีย <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ น้องวัวลงไปเลยนะฮะ ใส่ไป ปาบ อย่างนี้เลย ปิดฝา รอจนกว่ามันจะ รสชาติจะซึมเข้ากันดีให้มันเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยปรุงทีหลังนะฮะ อันนี้มั่วเอาเลยเนี่ยไม่เคยทำเหมือนกัน <laughs> อ้าว พอมันเดือดอีกรอบแล้วนะฮะ เราก็ปรุงเลย อืม นี่เลย ผงนัว ใส่เข้าไป อืม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย อืม ผงนัวปุ๊บ นะฮะ น้ำปลา นะฮะ ใส่ลงไป อืม โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะปรุงแค่นี้แหละ น่าไม่ได้ใช้ใส่อะไรเยอะหรอก นะฮะ ก็น้ำปลา จริงๆก็ใส่กับน้ำปลากับเกลือแค่นั้นแหละนะฮะ เราใส่ผงนัวลงไปหน่อย ก็ฝนตกเฉยเลย อ้าว โอเค เดี๋ยวรอเดือดแป๊บหนึ่งเราชิมแล้วก็เราก็จะใส่ผักเลยนะฮะ โอเค อ้าวพอเวลามันเดือดแล้วนะฮะคิดว่ามันน่าจะสุกคลุกเคล้าเครื่องเทศเข้ากันดีแล้วนะฮะ เราก็จะใส่ผักลงไปนะฮะ ผักมันก็จะ ก็ถ้าเดาๆนะเขาน่าจะใช้ต้นหอมผักชีลาวแล้วก็ใบชะพูนะฮะ แล้วก็เราก็จะใส่ลงไปเลย อ่าใส่ผักลงไป ผักเยอะๆผักเยอะๆเพราะเนื้อมีน้อยมันราคาแพง <laughs> เพราะเรา เพิ่งเริ่มทำเราไม่มีสปอนเซอร์ เราใช้ทุนของเราเอง แต่ทุนเรามันน้อย ใส่เข้าไป อ่าเข้าไป เข้าไป แล้วก็ คนจักกันหน่อย นี่ โอ้ฝนตกแรงแล้วปะเนี่ย คือตอนนี้ฝนกำลังตก <laughs> เสียงก็เลยอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนมาหน่อยนะฮะ ว้าว อื้อหือหอมมากหอมกลิ่นชะพู กับผักซีลาว อ่าโอเคแล้วก็ ปิดฝารอเดี๋ยวแป๊บนึงก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วฮะ อ้าวเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะได้ประมาณนี้ นี่ นี่แหละเขาเรียกว่า อ่อม น้องเมียก็ไม่ใช่อ่อมน้องงัวตัว ร้อนๆเลยไอขึ้นหวนหวน แล้ว นี่ สด หน่อยแป๊บนึง ว้า มีไหม เอา สดร้อนร้อน ว้า อืม เอา พอได้อยู่ แต่ว่าก็ แต่ว่าอะไรกลิ่นมันแรงเนาะ สงสัยต้องหาแดงแก้วขาว เอามาทีนี้นี่ อ่า อ่อมน้องวัว เราเสร็จแล้วนะฮะทีนี้ก็ได้เวลา กินข้าวแรงแล้ววันนี้ฝนตกข้างหลังเสียงอาจจะไม่ได้ยินเท่าไหร่นะฮะ อ่าเนื่องด้วยว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากนะฮะทำให้เราแบบบางคนที่ไม่ชอบ กลิ่นแรงๆเนี่ยจะจะกินลำบากนะฮะวิธีใช้ผักพวกผักชีลาวผัก อ่าชะพูต้นหอมอะไรใส่มันก็อาจจะลดระดับได้นิดนึงนะฮะ ทีนี้ก็ตามสูตรนั่นแหละเพราะว่าเราก็ต้อง ดับคาวก่อน วิธีที่ดับคาวที่ดีที่สุดเนี่ยนะฮะมันคือไอ้นี่เอง <laughs> เอาโชว์ เอาดับคาวซะหน่อยนะฮะเพื่อที่จะหนึ่งก็คือ ดับกลิ่นอาหารที่มีรสคาวกลิ่นคาวกลิ่นแรงนะฮะสองก็คือ เจริญอาหารนะฮะ ว้าว เอา มาเลยทีนี้ อ่อมน้องวัวสดร้อนๆเขาแรกน้ำกันครับพี่น้อง <laughs> ว้าว ใช้ได้เลยทีเดียว <laughs> มั่วสูตรเอาแล้วเนี่ย เมื่อว่าเขาสูตร เราน่าจะไปเปิดร้านแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวย่องในของเหรอ <laughs> ร้านนี้ใส่ผงชูรสเยอะๆหวาน อ้าว อ้าว ใส่ผักอีเลิศซะหน่อย เอา อ่า ออมน้องเมียเฮ้ยไม่ใช่ออมน้องเราเฮ้ยไม่ใช่ออมน้องวัวเฮ้ยถูกแล้ว เอา มาทีนี้อ่ะ คำ อืมไม่ลอกเลียนแบบเขาไม่ได้ นี่ รสชาติเหมือน บรรพบุรุษทำเลยนะครับ ปั่นคำใหญ่บ่ได้มันสิค่าคอ อืม แซ่บโพด ข้ามโฟม ว้า ย้อนรำลึก ไปถึงตอนสมัยที่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลย <laughs> ได้กินบ่อย เอา โอเค บายบาย คำเตือน ห้ามลอกเลียนแบบถ้าคุณลอกเลียนแบบแล้ว คุณจะติดใจ โอเค <laughs> ไหนขวดนมมันออกมาเลย <laughs>